สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินขนาด สี่ ไร่ค่ะ แปลงนี้เหมาะสำหรับการพักผ่อนเลยนะคะ ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นร้านอาหารได้ด้วยค่ะ เป็นบ่อตกปลาได้ด้วยนะคะ พิกัดก็คือบ่อตกปลาช่างเอ็มค่ะ อยู่ที่ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แปลงนี้นะคะมีบ้านสามหลังค่ะ มีแอร์ให้ทุกหลังเลยนะคะ และยังมีเป็นสวนค่ะ เป็นสวนผลไม้มากมายหลากหลายชนิดนะคะ มีทั้งสวนมะพร้าว กล้วย มะม่วง มะละกอ และต้นสักด้วยค่ะ อยู่บนพื้นที่นะคะ มีบ่อเลี้ยงปลา มีปลานิล ปลาสวาย ปลาบึก ปลาตะเพียน อยู่ติดถนนใหญ่เส้นสระหลวงสระกระโจมค่ะ ข้างหน้าเป็นคลองน้ำนะคะ มีประปาและไฟฟ้าเข้าถึงค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดโรงเกลือสระกระโจม อยู่ใกล้วัดหนองบุญเกิด อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านสระหลวง ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรี สี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะ แปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ขนาดเนื้อที่ สี่ ไร่ ราคา ห้าล้านห้าแสนบาทค่ะทุกท่าน เจ้าของขายเองนะคะ บ่อตกปลานะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่แปลงจริงค่ะ สามารถติดต่อโทรคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ไปดูแปลงจริง ไปดูทำเลก่อนตัดสินใจได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นค่ะทุกท่าน และยังประกอบกิจการมีรายได้กันได้ด้วยนะคะ JK โน ใส่เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ